สวัสดีครับ ผมผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรจินดาแก่นสมบัติครับ รองคณบดีฝ่ายพัฒนานักศึกษานะครับ วันนี้จะนำเสนอเรื่องของสาขาดนตรีนะครับ ซึ่งวุฒิปริญญาเนี่ยใช้วุฒิคำว่าดุริยางคศาสตร์บัณฑิตนะครับแขนงที่หนึ่งเป็นแขนงดนตรีตะวันตกนะครับ ซึ่งจะเกี่ยวเนื่องกับดนตรีสากล ซึ่งเป็นดนตรีตะวันตก เช่นเปียโนนะครับ การเรียนดนตรีนี้ก็จะมีอยู่สองรูปแบบนะครับ ก็คือภาคทฤษฎีกับภาคปฏิบัตินะครับ ในส่วนของภาคทฤษฎีก็จะเรียนเกี่ยวกับทฤษฎีดนตรีตะวันตก หรือดนตรีสากล แล้วก็ปฏิบัติก็เป็นเครื่องดนตรีสากล ไม่ว่าจะเป็นห้าประเภทด้วยกันนะครับ percussion นะครับ ทรัมเป็ต ในตระกูลเครื่อง brass นะครับ แล้วก็ woodwind แล้วก็ตระกูลเปียโนที่เป็นคีย์บอร์ด แล้วก็กีตาร์นะครับ ที่เราเปิดอยู่นะครับ ในส่วนเอกเบสก็มีนะครับ แล้วก็มีอีกแขนงหนึ่งก็คือแขนงดนตรีไทยและดนตรีพื้นบ้านนะครับ ซึ่งเปิดให้สำหรับนักศึกษาที่มีความเชี่ยวชาญนะครับ อยากปฏิบัติเรื่องของดนตรีพื้นบ้านกับดนตรีไทยนะครับ ก็ขอเชิญชวนว่าถ้ามีนักเรียนที่อยากจะเข้ามาศึกษาต่อที่นี่นะครับ ซึ่งสาขานี้ขึ้นตรงกับคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ครับผม ถ้าเรียนจบในสาขาดนตรีแล้วนะครับ สามารถจะไปเป็นครูบาอาจารย์ในสถานการศึกษาในสถาบันที่เกี่ยวกับดนตรีได้ สอง เป็นนักประพันธ์เพลง เป็นนักเรียบเรียงเสียงประสาน เป็นโปรดิวเซอร์นะครับ หรือทำงานเกี่ยวเนื่องกับธุรกิจดนตรี แล้วก็เป็นนักดนตรีมืออาชีพได้ในวันข้างหน้านะครับ แล้วก็เป็นอินฟลูเอนเซอร์หมายถึงว่าเป็นนักแสดงเป็นศิลปินได้อีกด้วยครับ ดังนั้นแล้วทางมหาวิทยาลัยของเราหรือคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์เนี่ยนะครับ โดยเฉพาะสาขาดนตรีเนี่ยผลิตลูกศิษย์ผลิตบัณฑิตนะครับ ไปเป็นศิลปินเยอะแยะมากมายทั่วท้องถิ่นไทยครับ